สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอ่า Kru nueng นะนักเรียนนะอ่าวันนี้มีกิจกรรมนะคะ เป็นบทเรียนนะคะ อย่างง่ายเลยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ครูก็นำบทเรียนมาจากโปรแกรมหรือเว็บไซต์ของ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ดอท คอม นั่นเองนะคะ ซึ่ง อันเนี้ยเคยให้เรียนแล้ว เคยให้ทำแล้วนะคะ เหมือนเคยให้เล่นแล้วนะคะ ทีนี้ของเราก็จะเป็นระดับที่มันระดับสูงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งจะเป็นการ แก้จุดบกพร่องนะคะ ในหัวข้อนี้ก็คือเป็นเขาวงกตการดีบั๊กนะคะ หาจุดบกพร่องนะคะ การดีบั๊กก็คือการหาจุดบกพร่องของโปรแกรมนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนะคะ โปรแกรมที่เขาให้มาอ่ะมาดู มาเริ่มเลยนะอ่ะข้อ ห้าจุดหนึ่ง นักเรียนดู ห้าจุดหนึ่ง ของนักเรียนนะคะ ในขณะที่ดูคลิปนะคะ ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจนักเรียนสามารถที่จะกลับมาดูซ้ำได้หลาย ๆ ครั้งนะคะ ครูจะอัดเป็นคลิปส่งไปให้นะคะอ่ะมาดู ห้าจุดหนึ่ง นักเรียนมาดูอะไรบ้างที่เราจะต้องสังเกตนะคะ สิ่งที่เราจะต้องสังเกตให้นักเรียนมาสังเกตตรงที่กล่องเครื่องมือ อ่ะกล่องเครื่องมือก็คือตรงนี้นะคะเนี่ยกล่องเครื่องมือเราจะมีคำสั่งอยู่สี่คำสั่งนะคะ มีคำสั่งอยู่สี่คำสั่งนั่นก็คือเหนือนะคะ เหนือก็คือ N นะคะ ใต้ ใต้ก็คือ S นะคะ ก็คือลูกศรหัวลงนะคะ อ่า ไปทางซ้ายนะคะ ไปทางซ้ายก็คือ W นะคะ W W นะคะ ก็คือไปทิศตะวันตกนะคะ ส่วน E E นะคะ ก็คือทิศตะวันออกก็คือไปทางขวานะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ดูเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ นักเรียนก็ดูสี่อันนี้นะคะ ดูสี่หัวข้อนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูเราจะแก้ยังไง อ่ะ การแก้นะคะ ดูพื้นที่การทำงานเวลาเราสังเกตนะคะ พื้นที่การทำงานเราจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ อ่านี่คือพื้นที่การทำงาน ทีนี้การแก้ดีบั๊กโปรแกรมตัวนี้เนี่ยเขาจะให้มานะคะ เขาจะเขียนโปรแกรมให้นักเรียนก่อน เห็นนักเรียนเห็นตรงเมื่อเรียกใช้งานไหม ด้านบนสีเหลืองนะคะ เมื่อเรียกใช้งาน ในที่นี้ให้สังเกตเจ้า Angry Bird นะคะ เขาบอกว่าให้เจ้านกเนี่ยมันเดินไปหาเจ้าหมูสีเขียวเนี่ย มันจะใช้คำสั่งอะไรบ้าง ซึ่งตัวอย่างเขาให้เรามา คำสั่งที่หนึ่งอ่ะเดินไปทางขวาถูกไหม เดินไปทางขวาหนึ่ง คำสั่งนี้ถูกไหม ถูกนะคะ อ่ะอันนี้ถูก เดินไปทางขวาอีกหนึ่งครั้ง ถูกไหม ก็ถูก อ่ะ แล้วที่เขาเขียนให้เรามาอันแรกเนี่ย เขาให้เรามาอันแรกเนี่ย มันถูกต้องที่สุดหรือยัง มันเดินถึงเจ้าหมูสีเขียวหรือยัง ยังนะคะ ยังดังนั้น อีกหนึ่งคำสั่งที่เราจะต้องใส่เข้าไปนะคะ หรือจุดบกพร่องที่มันยังขาดอยู่ที่เราจะต้องเติมเข้าไปนั่นก็คือ สัญลักษณ์การเดินไปทางด้านขวาอีกหนึ่งครั้งมันถึงจะถึงเจ้าหมูอ่าเห็นไหมอ่าเดินมาปึ๊บตรงนี้ถึงเลยนะคะ ถึงเจ้าหมูดังนั้น ที่เราจะต้องเติมก็คือ หรือที่เราจะต้องเขียนเพิ่มก็คือไปทางด้านขวานะคะ ทีนี้ครูไม่อยากให้นักเรียนเอามาเติมตรงนี้เพราะข้ออื่นๆมันจะเติมแบบนี้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นครูจะให้นักเรียนนะคะ เขียนใหม่โดยเมื่อเรียกใช้งานอ่ะนักเรียนก็เขียนสัญลักษณ์แบบนี้ ขวาอ่ะวาดสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้ ใส่ตารางสี่เหลี่ยมแล้วขวาข้างในอ่ะขวาครั้งที่หนึ่งขวาครั้งที่สองใช่ไหมเพราะมันถูกและอันที่เขาให้มาอ่ะส่วนอันที่สามก็คือขวาอีกเหมือนกันนะคะครูอยากให้นักเรียนวาดแบบนี้นะคะอ่ะวาดแบบนี้ไม่สวยไม่เป็นไรนักเรียนวาดไปนะคะอ่ะอันนี้คือ ห้าจุดหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือของเดิม ของเดิมที่เขาให้มาที่เราจะต้องแก้ ส่วนอันนี้คือของใหม่ที่เราเขียนใหม่ทำใหม่นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือข้อแรกอ่ะข้อนี้เบสิกอ่ะมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้ออ่ะ ห้าจุดสอง ในคลิปนี้ครูจะให้ตัวอย่างสองหัวข้อนะคะสองข้อที่เหลือจะให้นักเรียนทำเองอ่ะทีนี้มาดู ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง นักเรียนดูเจ้านก เจ้านกอยู่ตรงไหนอ่ะเจ้านกอยู่ตรงนี้นะเนี่ยเจ้านกอยู่ตรงนี้ เจ้าหมูอยู่ตรงนี้อ่ะนกอยู่ตรงนี้หมูอยู่ตรงนี้คำสั่งที่เขาให้มาเขาบอกว่าให้เจ้านกเดินขึ้นไปหาเจ้าหมูนะคะ ทีนี้เจ้านกจะเดินไปหาเจ้าหมูยังไงอ่ะคำสั่งแรกเขาให้มาคำสั่งนี้นะเนี่ยคำสั่งนี้เขาให้มา เดินไปทางซ้าย เดินมาซ้ายหนึ่งครั้ง ได้ไหมอ่ะก็ยังไม่เห็น แต่คำสั่งนี้เขาบอกว่าให้มันให้เจ้า Angry Bird เนี่ยเดินขึ้นไปเลยอ่ะเขาเปลี่ยนสีปากกาเขาเปลี่ยนสีปากกาอ่ะเขาเป็นสีแดง เขาบอกว่าให้เจ้า Angry Bird เดินไปหาเจ้าหมู เดินครั้งแรกซ้ายอ่ะต่อมาอันที่สอง อันที่สองเนี่ยให้เดินขึ้น ให้เดินขึ้นตรงนี้ ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้อ่ะลองดูอีก ไม่มั่นใจ ก็ให้เดินไปอีก เดินอีกครั้งหนึ่งขึ้น ได้ไหม ไม่ได้นะคะ แสดงว่าผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะ ผิดตั้งแต่ตรงนี้ อ่า ผิดตั้งแต่ตรงนี้ ดังนั้นที่มันควรจะถูกต้อง เขาน่าจะเดินมาทางนี้ไหม ซ้าย ซ้าย ขึ้น ขึ้น ใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ่า ใช่นะ อ่า ลองดู ทีนี้เมื่อเราลองเดินดูแล้วนะคะ ให้เรามาเขียนใหม่ทางด้านขวามือ อ่า เราก็มาเขียนให้ถูกต้อง อันแรกเลย เดินซ้ายหนึ่งครั้ง ใส่สี่เหลี่ยมเข้าไป วาดให้เป็นช่องแบบนี้แหละอ่ะก็เดินซ้ายอีกหนึ่งครั้ง สรุปมันก็คือเดินซ้ายสองครั้ง มันถึงจะพ้นจากช่องล็อกนี้นะคะ ซ้ายสองครั้ง หลังจากนั้นขึ้นกี่ครั้ง ขึ้นตรงนี้ถูกหรือยัง ถูกแล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันผิดตรงคำสั่งที่สองเท่านั้นเอง ดังนั้นขึ้นอีกกี่ครั้ง ขึ้นสองครั้ง นักเรียนก็วาดลูกศรขึ้น โอ้ยวาดไม่สวยเลยอ่ะ ขออนุญาตลบ ขึ้น อ่ะ แล้วก็ขึ้น นะคะ สี่คำสั่ง จากเดิมเขาให้มา สามคำสั่ง ดังนั้นที่ถูกต้องนะคะ ที่เราจะต้องทำให้ถูกต้อง การดีบั๊กให้ถูกต้อง หรือว่าหาจุดบกพร่องแล้วแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ก็คืออ่าให้เอามาเขียนใหม่ทางด้านขวามือนะคะอ่ะส่วนข้ออื่นๆให้นักเรียนไปฝึกทำเองนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ส่งใบงานได้ที่ครูประจำชั้นเลย หรือถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนงงตรงไหน นักเรียนก็ มาถามคุณครูได้ในกลุ่มของเรานะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ